วันนี้ยายกบทำน้ำยาขนมเส้น มาเด้อพี่น้องขนมเส้น กำลังกวนน้ำยา น้ำยาไก่ ใส่ตีน ดูพี่น้องกำลังคน ก่อไฟเตา เตาบ่แรงย้ายมาเตาแก๊สพี่น้อง ตอนนี้เริ่มได้ที่แล้ว ดูตีนไก่พี่น้องเอ้ยน่ากิน อืมน้ำลายไหลทำไปน้ำลายไหลไปพี่น้อง วันนี้พบกับความอร่อย เตรียมพร้อมเสิร์ฟจ้า